ส้มแดง
อ่าค่ะ
รวมแล้วเจ็ดไร่กับ
รวมแล้วเจ็ดไร่
เฮ้ยเจ็ดตันกว่า
เจ็ดตันกว่า
อืม
เจ็ดตันขึ้นทางนู้นนาเท่าไหร่คะ
สองไร่สองไร่
นู่นสองไร่นี่อีกสองไร่
อืม
สี่ไร่
อืม
ได้เจ็ดตันกว่า
อืม
ดูว่า อันละอุ้ม
ค่ะ
นี่อันละอุ้ม
อืม
อันละอุ้มรถตัน
อืม
อุ้มนี่ก็ต้องตันกว่าสองตัน
อ่าอุ้มหนึ่งสองตันกว่า
สองตันสามสิบ
อืม
สองตันสามสิบได้สองอุ้ม
อืม
เห็นยอดข้าวเห็นละพอดีปาก
อ่า
นั่นแหละประมาณ
ไม่ไม่ไม่พูดเป็นภูเขา
นั่นแหละถ้าถ้าพูดมันสองตันสามสิบ
อืม
ทีนี้ว่ามันพอดี
อ๋อพอดี
ลุง นานี้เป็นนาหน้าหน้าปีที่สองแล้วเนาะปีที่สองปีที่แล้วใช้อันนี้แค่ขวดเดียว
อืม
ลุงได้ตอนตอนนั้นได้เท่าไหร่นะคะ ครั้งแรกสุด
นี่ใช้สองขวด
ครั้งนี้ใช้สองขวด ครั้งนี้ใช้สองขวดค่ะ
อืม
สี่ สี่ไร่ได้เจ็ดตัน
อืม
เพราะวันนั้นมันจะให้แฟนโทรไปแล้วให้ไปดูข้าวฝั่งนู้น
เออ
ค่ะ
จะให้เขาโทรไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่เห็นโทรมาแล้วโทรไปแท้แล้ว
โทร
ถ้ามาโทรจะให้ไปดู
ป้าไม่บอก
ตัดวันซื่นเอง
อืม
ตัดไปวันซื่นเอง
เออมาไม่ทัน มาไม่ทัน
ลวง
ที่นี่เขาย้อย เพชรบุรีนะคะค่ะ
อื ม
เยอะใหญ่
วันนั้นนะ
แล้ว
สี่ไร่อะได้ไปห้าตัน
แล้ว ลุงยังไม่ลงอะค่ะ แต่กลัวเราจะไม่ได้มาอี
สี่ไร่ที่นั่นสี่ไร่ได้ไปห้าตัน
ก
อ่า
ที่นู่นสี่ไร่ได้ห้าตัน
อืม
กลัวจะนี่นี่นี่ลุงก็เลยจะซื้อไว้ก่อน ยังไม่ได้ลงนะคะรอน้ำนะคะ
อืม อืม
อีกสักประมาณสองถึงสามเดือน
อืม
แต่กลัวเราจะไม่ได้มาอีก พอเจอหน้าบอกให้ลงเลยเนาะ
อืม
ที่สี่
ลุงลุงเป็นไงประทับใจ ประทับประทับใจ
ใช้ส้มแดงอย่างเดียวใช้ใช้ส้มแดงนะแต่ว่าใช้ไปแค่เพียงสองขวดมีสองขวด
ใช้เพียงแค่สองขวดยังเหลืออีกสองขวด
อืม
ลุงใช้ประหยัดมาก
จะหิ้วไปดูก็ได้แล้วยานอดยานอดอยู่ครึ่งหนึ่ง
ยา
อืม
ลุงใช้ประหยัด
คือว่า มันไม่มีไง
จริงๆอะมิโนเอ่ออะไรนะอะโมเล่ลุงใช้ป่ะคะ
ที่ป้องกัน มันไม่มี
ไม่ใช้ เพราะ
ไม่ได้ใช้อะ
เพราะ
ไม่ได้ใช้เลย
เพราะ มันแพง ลุงบอกว่ามันแพง
ก็
ก็เลยเดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้ว
ที่ว่าไอ้ที่ว่าจะให้ใช้เชื้อรา มาร่วมไอ้ตัวนี้ไม่ได้มันก็ไม่ได้ใช้เลยใช้เชื้อราไม่ได้ใช้เลย
เชื้อราก็ไม่ได้ใช้
อืม
นะคะ
ไอ้เชื้อราเนี่ยไม่ได้
แล้วก็เดี๋ยวลุงใช้ไอตัว ที เค โอ ยาฆ่าเพลี้ยหนอนแมลงของเราด้วย
เชื้อราแห้งนู้นนะไม่ได้ใช้หกไร่นะเม็ด
สวย
เม็ดลาย
อ๋อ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 ทางนู้น
พูดไม่ได้ใช้
อืม
อ๋อ
ไม่ได้ใช้เชื้อราป้องกันนะ
อืม
อ๋อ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 
คือว่ามันเป็นเม็ดลายแล้วก็ต้นใบเนี่ยเป็นจุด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 เลยไม่
อ๋ออ๋อ อ๋ออันนั้นไม่ได้ใช้โสมแดงนะไม่ได้ใช้ของเรานะ
ไม่ใช่อะ
แต่ที่ใช้ของเรานี่ผลผลิตลุงเป็นยังไงบ้างโอเคไหมไหนลุง
โอ้
อืม
ลองพูดอ่ะโสมแดงให้ออกจากปากลุงเองลุง
อืม
เนี่ย
อืม
ปื๊ด
มันก็
ดีไหมคะ
ดีอะ ดีขึ้นมากดีมากเนี่ยดีมาก
ดีมาก
อืม
อ่า
ใช้ได้ผล
อ่า
อืม
ถึงเอาว่าเอาอีกเนี่ยเอาไว้
ค่ะ
ครับ
อีก
เอาอีกค่ะเอาไว้อีก
ครับ
แล้วข้าวที่ตากนั้นคือจากโสมแดงไปฮะ
แล้ว
นี่เหรอ
ข้าวที่เอามาตากนั่นนะ
นั่นเราจะไปทำพันธุ์ตัดอยู่ฝั่งหนูน
นี่คือใช้โสมแดงใช่ไหม
นี่เราใช้ฝั่งหนูจะจะ
ค่ะ
อ๋อที่ได้ตัดฝั่งนู้น
สี่ไร่ได้ห้าตัน
แต่ว่าข้างนาเขามาเห็นแล้วเขาถามว่าลุงปื๊ดใช้อะไร
อืม
อยากจะใช้ด้วยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ที่นี่มันมามาข้อปัน
เอ่อครั้งนี้ข้างข้างนา
มันมาข้อปันก็
อืม
มันจะมาข้อปันได้ทั้ง
จะมาขอปันไปด้วยเนาะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับ
เนี่ยขายไม่หมดหรอก
คิดว่าเดี๋ยวคงต้องมาหาลุงปื๊ดอีกรอบ
นี่ไว้อย่างนั้นนี่นะ
อืม
นึงนะ
ครับ
ก็เอาเท่าทุนมันนั่นแหละไม่ได้เอากำไรหรอก
อ่า อ่าอ่า
อืม
ถ้ามันเอาก็มันว่าเดี๋ยวผมจะใช้มา
ค่ะโอเค
อืมอืม
ค่ะ